สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
พบกับพวกเรานะครับ
พวกผมนะครับก็มีการทำเหมือนกับเลโก้สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาครับหนึ่งชิ้น
อุปกรณ์ชิ้นนี้คือตู้นิรภัยครับ
มันนิรภัยยังไงครับ
ก็เราจะมีของล้ำค่าอยู่ข้างในหนึ่งชิ้นนะครับ
ตัวนี้เป็นนาฬิกานะครับเนาะอ่าครับ
ครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ คอยติดตั้งอยู่ด้านใน
โอ้ ถ้าผมเปิดกล่องจะเป็นยังไงครับ
ก็มันจะมีสัญญาณเตือนครับ เพราะเราต่อวงจรอยู่ข้างในครับ
อ๋อครับ ตอนนี้เราก็ทำเป็นเกมด้วยใช่ไหมครับได้ข่าวว่าทำเป็นเกมด้วยตอนนี้
ครับ ก่อนอื่นเลยเราขอแนะนำสมาชิกกลุ่มก่อนนะครับ
โอ้โห
ก็จะมีนายโชคกิจนะครับคนที่สองก็จะเป็นนายถาวกรครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมเองครับ คนที่สามก็เป็นกนกพรนะครับ
ตอนนี้เป็นช่างภาพอยู่ครับ
ถ่ายรูปอยู่ครับ ต่อไปเราก็จะมา พูดเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับ ว่ามันทำอะไรได้ครับ
อันนี้คือมันจะสามารถมันก็มีการต่อกับโน้ตบุ๊กเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราไปขยับอะไรตรงนี้มันก็จะมีการ alert ขึ้นมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับกล่องบ้าง ตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าผมเปิดกล่อง แค่แตะก็คงดังแล้วมั้งครับ เนี่ยครับ มันก็จะมี alert ขึ้นมาพร้อมเสียงนะครับงั้นถ้าเกิดปิดกล่องมันก็จะยุ่งยากนิดนึงอ่ะ วุ่นวายครับ เออ
ต่อไปก็เป็นวิธีการเล่นนะครับ
ก็คือเกมนี้ออกแบบมาเพื่อให้คุณเป็นโจรนะครับคิดง่ายๆครับ <laughs> ทำไมก็ได้ครับเอานาฬิกามาให้ได้ครับโดยการห้ามเอานิ้วไปจิ้มถุงพลาสติกออก ครับ ก็เดี๋ยวมีคนลองเล่นให้ดูครับ
เดี๋ยวต่อไปจะมีการสาธิตการเล่นนะครับ
ครับเดี๋ยวลองดูนะครับ
อะไรก็ได้
ติดใจ